มาและ อี พี ที่สี่อ่ะสวัสดีครับนะฮะวันนี้อยู่บ้านชิวๆมากเลยวันนี้รู้สึกว่าเอ่อตั้งแต่ไลฟ์สดมาวันนี้เป็นวันที่สี่เนี่ยวันนี้เป็นวันที่มีความพร้อมมากที่สุดเลยเพราะว่าอยู่ในบ้านบางวันก็ไลฟ์ในโรงแรมบางวันก็ไลฟ์ในรถนะครับ โอเคใครเข้ามาแล้วสวัสดีทักทายกันนิดนึงนะครับเข้ามาแล้วก็สวัสดีทักทายกันนิดนึงเข้ามาแล้วผมฝากกดแชร์ก่อนเลยนะครับเป็นอันดับแรกนะครับฝากคนละหนึ่งแชร์ก่อนเลยนะครับวันนี้ก็เหมือนเดิมครับสั้นๆนะครับเป็นไลฟ์สั้นๆแค่เพียงยี่สิบนาทีเท่านั้นแล้วก็ เดี๋ยวเราก็จะได้แยกย้ายแล้วก็ไปพักผ่อนหย่อนกายกันนะครับสวัสดีทั้งสี่ท่านนะครับสวัสดีครับ เดี๋ยวอันดับแรกผมขออนุญาตแชร์ไปหน้า Facebook ตัวเองก่อนนะครับ สวัสดีครับสวัสดีทุกคนเลยครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนเลยนะครับอ่ะพี่ออกจาก Facebook ให้ละหนึ่งเนื้อไปจัดการหน่อย สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทั้งห้าท่านนะครับสวัสดีทุกคนเลยนะครับก็วันนี้เป็นเนื้อหาอะไรก็อย่างที่จั่วหัวไปเลยตอนแรกนะครับว่า เอ่อเราจะสำเร็จได้จากการเป็นผู้ฟังนะครับแล้วก็เราจะมีอารมณ์สุนทรีนะครับเป็นคนที่มี อารมณ์ดีอารมณ์ขันนะครับจากศิลปะและศิลปะนั้นคืออะไรการฟังต้องฟังแบบไหนต้องฟังอะไรบ้างนะครับจริงๆแล้วไม่จำเป็นต้องฟังทุกเรื่องนะยกเว้นเรื่องเรื่องชาวบ้านเขาในความจริงบางทีไม่ต้องไปฟังนะฮะ สมควรฟังเรื่องที่ ที่เหมาะสมและคู่ควรบางเรื่องไม่ควรฟังก็ไม่ต้องไปฟังนะฮะโอเคไหม สวัสดีทุกคนครับสวัสดีครับน้องแบงค์อยุธยานะครับสวัสดีครับทั้งเก้าท่านนะครับใครเข้ามาแล้วผมฝากกดแชร์นิดนึงนะครับสวัสดีครับพี่แนนนะครับสวัสดีทุกท่านเลยนะครับก็วันนี้ง่ายๆบายๆนะครับอยู่ที่บ้านนะครับ โอเคสวัสดีครับทั้งสิบเอ็ดท่านนะครับเดี๋ยวขอเวลาสักเพียงสองนาทีสองนาทีแล้วเดี๋ยวเราเริ่มเข้าสู่เนื้อหากันเลยไม่รอใครครับใครมาถึงก่อนฟังก่อนใครมาทีหลังก็ ไปตามดูย้อนหลังกันเอาเองนะครับโอเค นะฮะสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนเลยนะครับใครเข้ามาแล้วผมฝากฝากก่อนนะครับคนละหนึ่งแชร์สวัสดีครับอาจารย์ แบดีนสวัสดีครับ แบดีนอยู่ไหนแบดีนตอนนี้แบดีนน่าจะอยู่ที่นครนะครับไม่รู้แอบไปนอนที่วันนี้วันนี้แบดีนนอนที่สุเหร่าไหมครับเอ่อนอนที่มัสยิดไหมครับสวัสดีครับเสือเด่นซ่อนลายนะครับพี่ๆทางจังหวัดอยุธยาสวัสดีครับสวัสดีทุกคนเลยนะครับก็ เด็กฟังได้ผู้ใหญ่ฟังดีครับไลฟ์สดของผมสิบเก้าวันหลังจากนี้อ่าก็เหลืออีกแค่กี่วันแล้วล่ะอีกสิบห้าวันวันนี้เป็นวันที่สี่เป็น อี พี ที่สี่แล้วนะครับใครเข้ามาผมฝากกดแชร์ก่อนนะครับก็ สิบเก้าวันสิบสี่วันเหลือสิบห้าวันและสิบห้าวันหลังจากนี้ก็อย่างที่บอกครับจั่วหัวให้ฟังแบบนี้ก่อนนะครับว่าไลฟ์สดทั้งหมดนี้ไม่เกี่ยวกับธุรกิจที่ผมทำนะครับไลฟ์สดทั้งหมดนี้เป็นไลฟ์สดที่ผมฟังผมบอกว่าถ้าเข้ามาฟังผมพูดแล้วไม่ได้คิดที่จะเอากลับไปลงมือทำผมแนะนำนะครับกดออกจากไลฟ์สดได้เลยครับถ้าคิดจะฟังอย่างเดียวและไม่คิดจะปรับปรุงตัวไม่คิดจะเอาไปลงมือทำแนะนำครับกดออกจากไลฟ์สดเลยครับไม่ต้องดูครับเสียเวลาเปล่าครับเอาเวลาไปนอนพักผ่อนดีกว่าแต่ว่า ถ้าฟังแล้วคิดจะเอาไปดูคิดจะเอาไปปรับไปประยุกต์ใช้ไปบดไปขบไปขยี้ไปบี้ไปย่อยแล้วก็เอาออกไปทำไปปฏิบัติตามผมไม่ได้การันตีว่าชีวิตท่านจะรวยขึ้นแต่ผมการันตีว่า ท่านจะมีความสุขกับชีวิตมากขึ้นแน่นอนนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนครับสวัสดีครับ สวัสดีครับทุกๆคนนะครับวันนี้เราผมจั่วหัวมาในเรื่องของการเป็นผู้ฟังนะครับแล้วก็เรื่องของการที่เรามีสุนทรียภาพนะครับมีมีอารมณ์สุนทรีจากการรู้เรื่องของศิลปะนะครับ สวัสดีครับสวัสดีทุกคนเลยสวัสดีทั้งยี่สิบหกท่านนะครับผมขออนุญาตเริ่มเลยแล้วกันนะครับไม่ต้องรอใครนะครับไม่ต้องรอใครแต่ขออนุญาตนะครับใครที่เข้ามาแล้วผมฝากกดแชร์นิดนึงนะครับฝากกดแชร์นิดนึง นะครับอ่ะมาเข้าสู่หัวข้อกันเลยนะครับ ไม่ต้องรอใครนะครับนี่เราเริ่มกันเลยตอนนี้เราเริ่มกันได้กี่นาทีแล้วเดี๋ยวเข้าไปดูหน่อย สวัสดีครับ โอเคเราเริ่มกันได้สี่นาทีแล้วโอเคงั้นผมขออนุญาตเริ่มเลยนะครับขออนุญาตเริ่มเลยนะครับอันดับแรกเลยนะครับที่ผมบอกกับพวกเราทุกคน เอ่อผมพูดในมุมของธุรกิจก่อนนะในมุมของธุรกิจเนี่ยมันจะมีอยู่ part part หนึ่งที่ผมเคยสอนไปว่า มันจะมี part อยู่ part หนึ่งที่ผมเคยสอนไปว่าเอ่อ หนึ่ง หนึ่งเทคนิคที่นักขายส่วนใหญ่หลงลืมเป็นสุดยอดวิชา ที่นักขายส่วนใหญ่ลืมไปไม่ว่าจะขายอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะขายตรงขายอ้อมขายรถขายบ้านหรือขายอะไรก็แล้วแต่หนึ่งศิลปะและหนึ่งวิชาที่นักขายส่วนใหญ่หลงลืมคือการเป็นผู้ฟังและมันเป็นสุดยอดวิชาที่ ที่นักขายส่วนใหญ่ลืมนะเพราะว่านักขายส่วนใหญ่เนี่ยพอเวลาทำมาสักพักหนึ่งจะชอบพยายามอะไรครับพยายามนำนำเสนอสินค้าและบริการของตัวเองว่า ของเราเนี่ยดียังไงโดยที่ไม่ได้สนใจรับฟังปัญหาของลูกค้าเลยเราอย่าลืมนะวันนี้เราเป็นนักขาย นักขายที่ดีคือรู้ปัญหาของลูกค้าเพื่อที่จะแก้ปัญหาของลูกค้าให้ตรงจุดมันคือการเกาตรงจุดนั่นแหละ เพราะนั้นสิ่งหนึ่งก็คือว่าพอเวลาคนส่วนใหญ่พอเวลาเข้ามาเป็นนักขายไม่ว่าจะขายประกันขายตรงขายอ้อมเครือข่ายขายตรงอะไรก็แล้วแต่โดยส่วนใหญ่และที่ผมเคยเจอนะที่ผมเคยเจอนะคือรู้ข้อมูลเยอะแล้วก็พูดเก่งนะครับพูดเยอะ นะครับก็เลยอยากจะพยายาม นำเสนอสินค้าและบริการว่าของของฉันดียังไงเพื่อให้ลูกค้าเนี่ยเกิดการตัดสินใจสั่งซื้อสินค้าและบริการนั้นๆแต่สุดท้ายพอพูดจบลูกค้าบอกกูไม่ซื้อ เพราะอะไรครับเพราะว่าเราขายไม่ได้ตรงจุดเราขายไม่ได้เราเกาไม่ได้ถูกที่คันเราไม่รู้ว่าลูกค้าเนี่ยเราเขาต้องการอะไรจริงๆเพราะว่าเราลืมไงเราลืมข้อนี้ไปว่านักขายมืออาชีพคือเป็นผู้ฟังที่ดีมากเขาจะฟังเยอะมากกว่าการการพูดเวลานักขายที่เก่งนะเขาจะชอบโยนคำถามเพื่อให้ลูกค้าพูดออกมาเยอะที่สุดเยอะที่สุดเยอะที่สุดและเขาจะทยอยเก็บข้อมูลในสิ่งที่ลูกค้าพูดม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 า จนรู้จุดอ่อนของลูกค้าจนรู้ว่าปัญหาของลูกค้าคืออะไรจนรู้ว่าลูกค้าต้องการอะไรจริงๆแล้วเขาจะพูดออกไปแค่เพียงไม่กี่คำหรอกครับเขาก็จะต่อยออกไปปั้ง ปั้งปั้งตรงประเด็นลูกค้าจ่ายตังค์ ปิดการขายได้ไม่ว่าจะขายอะไรถ้าเรารู้ปัญหาของลูกค้าเราจะปิดการขายได้หมดเลยแต่โดยส่วนใหญ่เราจะไม่ค่อยรู้ปัญหาของลูกค้าที่เราไม่ค่อยรู้ปัญหาของลูกค้าเพราะเราไม่ได้ฟังเขาพูด หรือฟังก็ฟังแบบไม่ได้ตั้งใจฟังนะครับ แค่อยากจะนำเสนอสินค้าและบริการของตัวเองเท่านั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยทำให้เราเนี่ยบางทีเรา พูดเยอะเกินไปกลายเป็นว่าแทนที่ลูกค้าจะเผยไต๋ให้เรากลายเป็นว่าเราเนี่ยแหละไปเผยไต๋ให้ลูกค้าพอนึกภาพไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราจะสามารถสำเร็จได้จากการเป็นผู้ฟังที่มากอันนี้ผมพูดในเรื่องของมุมธุรกิจก่อน ส่วนในมุมในมุมของธรรมชาติส่วนในมุมของคนทั่วไปคนที่ไม่ได้ทำธุรกิจคนที่ทำงานประจำคนที่เป็นเจ้าของกิจการหรือว่าไม่ได้ทำธุรกิจเดียวกับผมอะไรก็แล้วแต่เนี่ยจากทุกสายงานอาชีพเลยเนี่ยผมก็เลยจะบอกแบบนี้ครับว่าการเป็นผู้ฟังที่มากเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ย เอ่อเรียนรู้ได้มากกว่าคนอื่น เราจะรอบรู้เราจะเป็นผู้รอบรู้มากกว่าคนอื่นรอบรู้รู้รู้อะไรบ้างหนึ่งเลยนะถ้าเราฟังมากนะหนึ่งเลยเราจะรู้สึก เราจะรู้สึกในสิ่งนั้นๆเราจะรู้สึกในเรื่องนั้นๆอย่างหมดจด อย่างทุกแง่ทุกมุมและเราจะรู้อย่างมีเหตุมีผลเราจะรู้ไปจนถึงสาเหตุนั้นๆจนเรียกว่าเราเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่มีความชำนาญ เขาเรียกว่ารู้สึก รู้สึกหมายความว่ายกตัวอย่างเช่นวันนี้ พอเวลาผมทำธุรกิจผมเจอลูกค้าเยอะพอผมเจอลูกค้าเยอะผมได้คุยกับคนเยอะๆเอาตรงๆแล้วบางทีผมเจอลูกค้าบางคนยังไม่ทันได้พูดกันเลยแต่เนื่องจากว่าเราฟังมามากแค่เห็นแววตาเห็นสีหน้าเห็นท่าทางเห็นบุคลิกภาพผมมีความรู้สึกเลยว่าคนคนนี้มีปัญหาอยู่ มีปัญหาเรื่องอะไรเราเข้าไปแก้ปัญหานั้นได้เลยคือมันชำนาญจนแบบนั้นนะเพราะฉะนั้นรู้แรกเลยการที่เราได้ฟังเยอะเราจะทำให้มันจะทำอันดับแรกเลยนะมันจะทำให้เรารู้สึกก่อน เราจะรู้สึกในสิ่งนั้นๆในเรื่องนั้นๆอย่างหมดเปลือกอย่างทุกแง่ทุกมุมและรู้อย่างมีเหตุมีผลรู้ไปจนถึงสาเหตุ จนเรียกว่ากลายเป็นความชำนาญข้อที่สองเราจะรู้รอบรู้รอบหมายความว่าเราจะเป็นคนถ้าเราฟังเยอะนะเราฟังเยอะข้อที่สองเราจะรู้รอบรู้รอบคือเราจะกลายเป็นคนหนึ่งเนี่ย ที่รู้ในในสิ่งที่มันใกล้เคียงกับเรื่องนั้นๆน่ะ สิ่งที่มันเป็นสิ่งที่มันเกี่ยวข้องและมันสัมพันธ์กันยกตัวอย่างยกตัวอย่างเช่นอันนี้ผมยกตัวอย่างเฉยๆนะไม่ได้ว่านะเหมือนกับวันนี้ผมทำธุรกิจ เครือข่าย ผมเนี่ยไม่เคยทำประกันหรอก แต่พอผมทำธุรกิจเครือข่ายมันกลายเป็นว่าผมเนี่ยไปรู้ในเรื่องของวิชางานประกันไปโดยปริยายอันนี้เขาเรียกรู้รอบคือเราจะเป็นคนหนึ่งที่มีความช่างแบบเป็นคนหนึ่งที่มีความแบบ ช่างสังเกตอะ ในสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นรอบๆตัวเราจากเหตุการณ์จากสิ่งแวดล้อม มันจะทำให้เรารู้ได้มากขึ้นข้อที่สามรู้กว้างรู้กว้างหมายความว่าเราจะเรียนรู้ในสิ่งนั้นๆที่มันเกี่ยวข้องกันที่มันสัมพันธ์กันข้อที่สี่คือรู้ไกลรู้ไกลหมายความว่า เออ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ฟังผมพยายามนึกตัวอย่างก่อนการรู้ไกลหมายถึงว่าการที่เราได้ศึกษาถึงความเป็นไปได้และผลในอนาคต พอเข้าใจความหมายไหมหรือเอาง่ายๆว่าเรียกง่ายๆว่าวิสัยทัศน์อ่ะพอเราฟังมากเราจะเป็นคนหนึ่งที่มีวิสัยทัศน์สิ่งบางสิ่งที่บางบางคนมองไม่เห็นแต่เราจะมองเห็นยกตัวอย่างเช่นเอาเอาผมเนี่ยแหละยกตัวอย่างเช่นผมทำธุรกิจเนี่ย บางคนเข้ามาดูธุรกิจเนี่ยมองไม่เห็นไม่มีวิสัยทัศน์ ไม่มี vision มีแต่วิสั้นคือฟังแทบตายก็ไม่เข้าใจ ฟังฟังธุรกิจฟัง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 ยังไงก็ไม่เข้าใจเราอธิบายยังไงก็ไม่เข้าใจคือเขาไม่ได้รู้ไกลเขาไม่ได้มีวิสัยทัศน์แต่การที่การที่เราได้ฟังเยอะๆฟังบ่อยๆฟังเยอะๆฟัง YouTube ผู้สำเร็จฟังคนสำเร็จพูดเออเราได้ ฟังคนนู้นคนนี้พูดคุยหรือเราได้ไปพูดคุยกับใครเป็นคนที่มีประสบการณ์มากกว่าเราแล้วเราได้ฟังเยอะๆเนี่ยมันจะทำให้เราเป็นคนหนึ่งเนี่ยที่มีวิสัยทัศน์มันทำให้เราเป็นคนหนึ่งที่มองการไกลคือเราจะมองได้เห็นได้ได้ไกลกว่าคนอื่นนะบางคนเนี่ยที่เข้ามาทำธุรกิจเดียวกับผมเนี่ยพอเวลาเขาฟังบริษัทสินค้าแผนจบปุ๊บเขาไม่เก็ตเขาไม่เข้าใจหรือแม้กระทั่งเขาทำมาในช่วงระยะเวลา สามสี่ เดือนเขาไม่เก็ตเขาไม่เข้าใจแต่พอผมมาเห็นธุรกิจที่ผมทำอยู่นะณปัจจุบันพอผมเห็นปุ๊บเนี่ย สิ่งที่ผมเห็นเลยคือผมเห็นอนาคตตัวเองเลยผมรู้เลยว่าวันแรกที่ผมสมัครลงทุนผมรู้เลยว่าถ้าผมไม่เลิกผมทำไปอีกสี่ปีอนาคตของผมต้องเป็นเหมือนรุ่นพี่ที่เขาทำมาก่อนนะ พอนึกภาพไหมเข้าใจความหมายผมไหมเพราะเพราะเราพอเราได้ฟังเยอะมันจะมี vision มันจะมีวิสัยทัศน์ที่มันกว้างไกลคือรู้ไปไกลกว่าชาวบ้านชาวเมืองเขาคนอื่นคิดได้แค่นี้แต่ถ้าเราฟังมาเยอะเรียนรู้วิชาการฟังมาเยอะเราจะมองได้เห็นไกลกว่าคนอื่นเขา พอนึกว่าไหมครับเนี่ยคือการรู้ไกลจารย์นิวเอาเอาน้ำเปล่าให้พี่หน่อย แสบๆคอเอาน้ำอุ่นก็ได้จารย์ น้ำอุ่นดีกว่าพี่แสบๆคอ ทำอะไรในครัว ฮะ ทำกับข้าวอ่ะจารย์นิวทำกับข้าวให้ผมกินในครัวด้วยนะครับ ถ้าเราอยากเป็นผู้ฟังที่ดีต้องมีคุณสมบัติอะไรบ้างถ้าวันนี้เราอยากเป็นผู้ฟังที่ดีต้องมีคุณสมบัติอะไรบ้างข้อที่หนึ่งเลยเราต้องเป็นคนหนึ่งที่มีความตั้งใจฟัง ข้อแรกนะเราต้องเป็นคนหนึ่งที่มีความตั้งใจฟังคือเราต้องชอบฟังชอบอ่านหาความรู้และค้นคว้าไปเรื่อยๆหรือพูดง่ายๆว่าอย่าหยุดพัฒนาเด็ดขาดอย่าหยุดฟังเด็ดขาดหมายความว่าอะไรหมายความว่ามันมีทีมแบบเออไม่ใช่ทีมงานหรอกผมพูดยังไงเดียวมีคนมีลูกศิษย์ผมดีกว่าผมใช้คำว่าลูกศิษย์ ขอบคุณครับมีลูกศิษย์ผมหลายๆคนเนี่ยพอเวลา สมัยก่อนเนี่ยไม่มีอะไรแต่พอเวลาฟังผมสอนไปแล้วเริ่มเข้าใจเริ่มเก็ตได้วิชาไปประมาณนึงก็ ก็อยากจะตั้งตัวเป็นอาจารย์เหมือนกับเรานั่นแหละเราก็ไม่ได้ว่าก็ยินดีด้วยที่เขาอยากจะตั้งตัวเป็นอาจารย์เหมือนกับเราแต่พอเวลาผมมีโอกาสได้เจอเขาแล้วผมอยากจะถ่ายทอดวิชาเพิ่มเติมให้อยากจะบอกต่อสิ่งดีๆเพิ่มเติมให้เขาจะไม่ค่อยตั้งใจฟังหูมันจะดับมันเหมือนกับว่าเหลี่ยมมันชนกันพอนึกว่าไหมเหมือนกับว่าหยุดพัฒนาตัวเองไปโดยปริยายคือเหลี่ยมมันชนกันทั้งๆที่วิชาความรู้ในหัวมีเยอะเลยอยากจะถ่ายทอดให้เขาอีกเยอะเลย แต่เขาไม่รับฟังแล้วเขาได้วิชาไปแค่ประมาณนึงเพราะฉะนั้นเขากลายเป็นคนหนึ่งที่พอเวลาผมพูดบางทีไม่มีความตั้งใจฟัง พอนึกภาพไหมครับผมเคยเป็นนะครับอันนี้จริงๆผมเคยเป็น ผมเคยเป็นจริงๆในเรื่องนี้มันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่แบบ ผมทำธุรกิจแล้วผมสำเร็จมีรายได้เดือนละประมาณ สามแสน กว่าบาทต่อเดือนช่วงที่ผมได้ประมาณ สามแสน ผมก็เอ๊ะทำไมมันได้ สามแสน มันไปไม่ถึง หกแสน สักทีมันไปไม่ถึงเดือนละล้านสักทีนึงเหตุผลตอนนั้นของผมคืออะไรรู้ไหมพอตอนนั้นเนี่ยผมได้เดือนละประมาณ สามแสน เสร็จปุ๊บผมรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนเก่งมากเลยสุดยอดมากเลยแบบมั่นใจในตัวเองมากเลยคือแบบอารมณ์แบบประมาณว่าโลกนี้เป็นของกูคนเดียวเลยกูไม่ฟังใครแล้วกูนี่สุดยอดสุดแล้วอะไรเงี้ยพอมีคนสำเร็จที่เขาสำเร็จมากกว่าเราหรือจริงๆแล้วมันไม่จำเป็นต้องสำเร็จมากกว่าเรานะแต่เขาบางทีเนี่ยเขาไม่ได้มีสำเร็จมากกว่าเรานะแต่เขามีประสบการณ์มากกว่าเราเขาพยายามสอนผมนะแต่ผมไม่ฟัง ผมหยุดพัฒนาตัวเองไปโดยปริยายเลยทั้งๆที่คนที่มาพูดและมาสอนผมตอนนั้นคือคนที่สอนให้ผมได้เดือนละ สามสี่ แสนบาทต่อเดือนได้แหละ แต่พอเขาจะมาสอนเราต่อเพื่อให้เราพัฒนามาเป็น ห้าแสน หกแสน เรากลับติดอีโก้กับตัวเองเราเลยแบบไม่ค่อยอยากฟังอ่ะกูเก่งแล้วกูสุดยอดแล้วอะไรเงี้ยครับมันก็เลยทำให้เราหยุดการพัฒนาเพราะฉะนั้นการตั้งใจฟังฟังได้ตลอดไม่ว่าจะเป็นใครมาจากไหนเขาจะสำเร็จมากกว่าหรือแย่กว่าเราแต่ถ้าเราเป็นผู้ฟังที่ดีเราจะได้ความรู้ใหม่ๆเสมอเลยอย่าหยุดพัฒนาตัวเองเด็ดขาดข้อนี้ผมกำลังขยี้เรื่องอย่าหยุดพัฒนาตัวเองเด็ดขาดคุณตั้งตัวเป็นอาจารย์ได้ครับเราตั้งตัวเราเป็นผู้สำเร็จได้เรามีความมั่นใจในตัวเองได้แต่จิ้งจกทักยังต้องฟังอ่ะบางทีทำไมคนทักเราไม่ฟังอ่ะถูกไม่ถูกเพราะฉะนั้นการตั้งใจฟัง มันจะทำให้เราเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่แบบ เรียนรู้ได้เร็วแล้วก็เข้าใจได้เร็วนะครับข้อแรกคือการตั้งใจฟังข้อที่สองตั้งใจมีต้องข้อที่สองนะถ้าเราอยากจะมีคุณสมบัติการเป็นผู้ฟังที่ดีนะข้อที่สองเราต้องมีความตั้งใจจำฟังอย่างเดียวไม่ได้ต้องจำด้วยต้องมีความตั้งใจจำคือรู้จักวิธีจำโดยการอ่านโดยการฟังแล้วจับใจความให้ได้ในสิ่งที่เขาพูดกับเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคนสำเร็จหรือใครก็แล้วแต่บอกกับเราไม่ใช่ฟังอย่างเดียวเขาเรียกว่าฟังไม่ได้สับจับไปกระเดียดอะคือคิดเองนั้นไม่ใช่คือเราต้องฟังสิ่งที่เขาพูดเขาพูดอะไรมาเราฟังฟังเสร็จปุ๊บเราจับใจความนั้นให้ได้ แล้วเอาไปบดต่อเอาไปขยี้ต่อเอาไปใช้ต่อเหมือนกับที่ผมพูดเนี่ยบางทีผมอาจจะดูพูดไปเรื่อยพูดไปเรื่อยๆพูดไปเปื่อยๆพูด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 ไปแต่เราฟังเราต้องจับใจความให้ได้โอเคไหมครับเราฟังเราต้องจับใจความให้ได้ข้อที่สี่ต้องตั้งใจท่อง หมายความว่าอะไรหมายความว่าเราต้องท่องให้รู้โดยอัตโนมัติโดยที่เราไม่ลืมแบบในสิ่งที่มันเป็นสาระสำคัญยกตัวอย่างเช่นถ้าเราอ่านหนังสือเนี่ย เราอย่าอ่านแค่ผ่านๆเราอ่านเนี่ยเราอย่าอ่านแค่ผ่านๆเราอ่านปุ๊บเราต้องท่องเราต้องจำในสาระสำคัญของเล่มนั้นไม่ใช่อ่านหนังสือปุ๊บแล้วจบไป เราอ่านหนังสือเรารู้อยู่แล้วว่าการอ่านหนังสือเป็นเรื่องที่ดีแต่ประเด็นคือเราอ่านไหมเราไม่ค่อยได้อ่านแต่ถ้าเราอ่านเราอย่าอ่านให้หนังสือเล่มนั้นมันจบไปอ่านเสร็จปุ๊บต้องจับประเด็นต้องจับใจความของหนังสือเล่มนั้นให้ได้ด้วย พอนึกภาพไหมครับข้อที่ห้า ต้องมีความตั้งใจพิจารณา หมายความว่าต้องรู้จักพิจารณาและตรึกตรองในสิ่งนั้นๆอย่างแบบทะลุปุโปร่ง หมายความว่าเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง อือหือ น้องนิวมันแกล้งผม โอ้โหขอน้ำร้อนก็ได้น้ำร้อนจริงๆลิ้นพองเลยไม่ผสมน้ำอุ่นมาด้วย ฮ่าโรย ขอน้ำร้อนมาจัด ขอน้ำบอกน้องนิวขอน้ำร้อนหน่อยมันจัดน้ำร้อนให้เต็มแก้วเลยผมก็นึกว่าเอ่ออาจารย์นิวท่านจะเข้าใจนึกว่าท่านจะใส่น้ำร้อนให้ครึ่งน้ำเย็นครึ่งหนึ่งโอ้โหลิ้นพองไปเด็ก นี่ใช้ลิ้นไม่ได้อีกนานเลยนะเนี่ยโอ้โหตายแล้ว ข้อที่สี่ต้องตั้งใจพิจารณาพิจารณาในสิ่งที่เราได้ได้รับฟังพิจารณา และตรึกตรองในสิ่งนั้นๆอย่างทะลุปุโปร่งต้องเข้าใจข้อที่ห้าต้องมีความเข้าใจในปัญญาหมายความว่าเราจะเมื่อเราฟังแล้ว เมื่อเราได้รับปัญญาจากผู้สำเร็จจากผู้รู้แล้วเนี่ยเราจะต้องเขาเรียกว่าพอเราพิจารณาพอเราพิจารณาเสร็จปุ๊บมันจะเกิดข้อที่ห้าคือว่าเราต้องเข้าใจในปัญญานั้นน่ะอย่างรู้แจ้งเห็นจริงอ่ะ คือเข้าใจไม่พอต้องเข้าถึงอ่ะ รู้จริงไม่พอต้องรู้แจ้งอ่ะพอเข้าใจความหมายผมไหมเออด้วยด้วยปัญญานั้นที่ที่ผู้สำเร็จที่คนที่สุดยอดกว่าเราเนี่ยเขาถ่ายทอดให้กับพวกเราฟังพอนึกภาพไหมครับอ่าในเรื่องนี้ข้อถัดมาเลยคือเรื่องของการ รอบรู้ในศิลปะเราถ้าเรารู้ในศิลปะเนี่ยเราจะมีความเขาเรียกว่าสิ่งหนึ่งที่เราจะได้แสดงออกมาคือความงดงามเราจะมีความสุนทรีเราจะมีแบบอารมณ์ขันเราจะเป็นคนหนึ่งที่แบบน่ารักเราจะเป็นคนหนึ่งที่โอบอ้อมอารีเราจะเป็นคนหนึ่งที่อยากอยู่ใกล้อะเราไปตรงไหนใครๆก็อยากจะอยู่ใกล้เราตลอดเวลาเลยพอนึกภาพไหมครับเพราะฉะนั้นการมีอารมณ์สุนทรีในศิลปะนั้นน่ะหมายความว่าอะไรหมายความว่าลักษณะนะมันจะเป็นประมาณนี้ลักษณะอันดับแรกเลยคือหนึ่งเราจะมีความปาณีต เราจะมีความปราณีตข้อที่สองทำให้ทำให้ของของเราเนี่ยดูมีคุณค่าเพิ่มมากขึ้นเราจะมีข้าวของหลายอย่างที่อยู่รายรอบตัวเราแต่ละบางทีเรามองไม่เห็นคุณค่าแต่ถ้าเรารู้ในศิลปะนะเราจะมองเห็นคุณค่าของทุกสิ่งทุกอย่างเราจะขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่รอบๆตัวเราถึงแม้บางทีเราจะมีมอเตอร์ไซค์เก่าๆคันหนึ่งแต่เราก็จะขอบคุณมอเตอร์ไซค์เราพอนึกภาพไหมครับคือเราจะทำให้ตัวเราเนี่ยมองเห็นคุณค่าในทุกสิ่งทุกอย่างรอบรอบรอบๆตัวเราเลยโอเคไหมข้อที่สามทำให้เราเกิดความคิดสร้างสรรค์ตลอดเวลาคือไม่ได้อยู่เราจะไม่ได้กลายเป็นกบในกะลา คือศิลปะเนี่ยมันจะ คือเห็นไหมคนที่เป็นช่างศิลปะคำว่าศิลปะไม่ใช่ช่างวาดรูปไม่ใช่ช่างทา ไม่ใช่อะไรเลยคำว่าศิลปะตัวเราก็คือศิลปะได้ พอนึกว่าไหมคือการที่เรามีศิลปะมันจะทำให้เราเกิดความคิดสร้างสรรค์เกิดไอเดียใหม่ๆตลอดเวลาสมองเราจะโฟสมองเราจะโล่งเราจะไม่ได้ติดอยู่แค่ตรงนี้โอเคไหมข้อที่ห้า <coughs> ข้อที่สี่ทำให้เราไม่เกิดอาการกำเริบในเรื่องของอารมณ์ ไม่เกิดอาการกำเริบในเรื่องของอารมณ์หมายความว่าเราจะไม่โมโหง่าย เราจะไม่โกรธง่ายเราจะใจเย็นเราจะนุ่มเราจะสุขุมเราจะไม่อ่อนไหวต่อภาวะอารมณ์ต่อเหตุการณ์ต่อบุคคลต่อสถานที่เราจะไม่ โมโหหรือโกธากับเรื่องอะไรง่ายๆมันจะทำให้เราเนี่ยสามารถควบคุมอารมณ์ตัวเองได้นี่คือข้อดีของการมีศิลปะข้อที่ห้ามันจะไม่ทำให้เราเกิดความพยาบาทข้อที่หกทำให้เราไม่เกิดการไปเบียดเบียนผู้อื่น ทำให้เราไม่ไปเบียดเบียนชาวบ้านชาวเมืองเขาแล้วแหละพอได้ว่าครับแล้วทำยังไงอ่ะถึงจะมีศิลปะในตัวเองทำยังไงอ่ะถึงจะมีศิลปะในตัวเองทำแบบไหนดีทำแบบไหนดีวะถึงจะมีศิลปะกับตัวเองทำให้เรากลายเป็นคนหนึ่งที่มีศิลปะ โอเคอ่ะเชื่อมต่อได้แล้วเมื่อกี้มันสะดุดไปช่วงหนึ่งพอดีสัญญาณเน็ตมันไม่ค่อยดี ต่อเลยแล้วกันนะครับที่ <coughs> ที่บอกว่าที่เมื่อกี้ผม <coughs> ผมพูดเรื่องศิลปะใช่ไหมเออผมมีโอกาสได้ฟังดูข่าวได้ก็ได้ฟังของอาจารย์เฉลิมชัยอยู่ครั้งหนึ่งอาจารย์เฉลิมชัยที่สร้างวัดร่องขุนใหญ่ๆที่จังหวัดเชียงใหม่หรือเชียงรายนะท่านบอกว่าจริงๆแล้วศิลปะที่แท้จริงของผมไม่ใช่การสร้างวัดไม่ใช่การวาดรูปไม่ใช่การเขียนภาพแต่ศิลปะที่แท้จริงของผมคือการเลี้ยงลูกท่านบอกว่า เด็กคนหนึ่งเกิดมาเปรียบเสมือนผ้าขาวผมเนี่ยแต่งเติมอะไรไปให้มันมันจะกลายเป็นเด็กที่เติบโตมาเป็นแบบนั้นเออเห็นไหมท่านมองการเลี้ยงลูกเป็นศิลปะเพราะนั้นศิลปะมันเกิดได้กับทุกคนนะครับผมพูดถึงข้อดีของการมีศิลปะในตัวเองไปแล้วทีนี้เราอยากจะเป็นคนหนึ่งที่มีศิลปะเราต้องทำยังไงอันดับแรกเลยเราต้องเป็นคนหนึ่งที่มีความศรัทธา ในความงดงามของสิ่งต่างๆรอบตัวเราเลยคือเอาง่ายๆมองขยะยังรู้สึกว่ามันงดงามอ่ะ พวกเรามองขยะเป็นขยะแต่ศิลปินมองขยะเป็นศิลปะถูกไหมถูกนิว
ถูกครับ
ถูกไหมเพราะว่าเพื่อนเพื่อนเพื่อนของอาจารย์นิวเนี่ยเป็นชื่ออะไรนะ
พลพันธ์วิชุกิจมงคล
พุทชื่อชื่ออะไรนะเพียว
เพียว อืม
ชื่อจริงชื่อ
พลพันธ์วิชุกิจมงคล
พลพันธ์เอ่อเพื่อนอาจารย์นิวเนี่ยชื่อพลพันธ์เป็นลูกศิษย์ของอาจารย์
เฉลิมชัยกับอาจารย์ถวัลย์
กับอาจารย์ถวัลย์เพื่อนอาจารย์นิวเนี่ยเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์ถวัลย์อาจารย์ถวัลย์ที่ได้ศิลปินของของประเทศอ่ะอันดับหนึ่งแห่งชาติอ่ะ
อาจารย์ช่วย
เพียวมองอะไรเป็นศิลปะหมดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยข้อแรกเลยคือท่านต้องมีความศรัทธาหมายถึงว่ามองความศรัทธาหมายถึงว่าไม่ใช่ผมผมไม่ใช่ให้ท่านไปศรัทธาขยะนะไม่ใช่นะคือท่านต้องมองเห็นความงดงามในสิ่งต่างๆรายล้อมตัวเราอ่ะ คือมองศัตรูยังมองว่าศัตรูนั้นงดงามอ่ะ มองอะไรก็แล้วแต่คือมันต้องเชิดชูต้องมองว่าเนี่ยมันคือสิ่งที่งดงามหมดเลยคือมองอะไรก็ดูสวยงามไปหมดเลยอ่ะไม่ได้สอนให้ท่านโลกสวยนะแต่มันคือเรื่องจริง แต่ถ้าท่านมองอะไรปุ๊บมันก็แลดูลบไปหมดมองอะไรมันก็ดูเป็นสิ่งของที่มันแย่ไปหมดมองอะไรมันก็ดูแบบแย่ไปหมดซะทุกอย่างเนี่ยเออท่านกลายเป็นคนคิดลบแล้วแหละผมว่านะ เอาจริงไหมนิวเออแล้วน้ำอุ่นฉันเนี่ยไม่อุ่นเลย ไม่เป็นไรสเลิร์ตได้
เสนอได้
สเลิร์ตได้ ข้อที่สองหมั่นสังเกตและหมั่นพิจารณาสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นรายล้อมรอบตัวเราสังเกตและพิจารณาถึงสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นรายล้อมรอบตัวเราข้อที่สามท่านจะต้องมีความปราณีตและต้องมีอารมณ์ละเอียดอ่อน หมายความว่าอะไรหมายความว่ามีความปราณีตและมีอารมณ์ที่ละเอียดอ่อนคือต้องใจเย็นนั่นแหละคือท่านต้องมีความใจเย็นพอนึกภาพไหมครับไม่ใช่มองอะไรก็ร้อนเป็นไฟไปหมดคนอื่นทะเลาะกันก็ร้อน <coughs> ใครมาดุด่าว่ากล่าว <coughs> ตักเตือนนิดๆหน่อยๆก็ร้อนเป็นไฟ เหมือนที่ผมเคยพูดว่า เอ่อถ้าวันนี้มีคนสำเร็จมาดุด่าว่ากล่าวเราตรงๆเรายอมรับได้ไหม ถ้าเรายอมรับได้เราจะพัฒนาแต่ถ้าเรายอมรับไม่ได้ก็เดินอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์ต่อไปก็แล้วกันแล้วแต่เลยเพราะนั้นข้อที่สามผมก็เลยจะบอกว่าบางทีท่านต้องมีความปราณีตและก็ต้องมีอารมณ์ละเอียดอ่อนคือกลายเป็นคนหนึ่งที่มีความใจเย็นข้อที่สี่ท่านต้องเป็นคนหนึ่งที่มีความสุขุมและมีความคิดสร้างสรรค์ตลอดเวลาเข้าใจคำว่าสุขุมไหมครับคำว่าสุขุมหมายความว่าในความเข้าใจของผมนะ ทุกอย่างที่ผมพูดพูดจากความเข้าใจของผมนะ คำว่าสุขุมบางทีคือ มันไม่ต้องไปเก็บรายละเอียดทุกเรื่องอะ ไม่ใช่ว่าจับผิดทุกเรื่องอะ คืออะไรที่มันปล่อยได้ก็ปล่อยปล่อยไปบ้างอย่าให้อะไรเล็กๆน้อยๆมันมามาสะกิดใจเราง่ายเกินไปแล้วก็ทำให้เราเป็นคนหนึ่งที่ปากเปราะทำให้เราเป็นคนหนึ่งที่อยากจะพูดอะไรก็พูดอยากจะดุใครก็ดุอยากจะว่าใครก็ว่าอยากจะด่าใครก็ด่าโดยที่ไม่สนใจสภาพแวดล้อมว่ามีใครอยู่บ้างอะไรอย่างเงี้ยนั่นเป็นคนหนึ่งที่ไม่มีความสุขุมคนที่สุขุมไม่ใช่คนที่ไม่พูดนะครับ แต่เป็นคนที่นิ่ง ใจเย็น เงียบ รู้จักกาลเทศะรู้ว่าอะไรสมควรพูดรู้ว่าอะไรไม่สมควรพูดกาละแปลว่าการเวลาเทศะแปลว่าสถานที่รู้จักเวลาและสถานที่ ท่านสังเกตนะตอนเวลาผมอยู่ในงานแคมป์นะ ผมกลายเป็นคนหนึ่งที่ alert มากผมเต้นผมพูดเพราะผมรู้ว่ามันคือหน้าที่นั่นคือกาลเทศะผมอยู่ในงานแคมป์ผมเป็น เอ็ม ซี ผมต้องพูดผมต้อง entertain ผมต้องโม้ให้เยอะผมต้องพูดผมต้องพร่ำอะไรเยอะแยะมากมายแต่ท่านลองมาอยู่กับผมวันวันหนึ่งทั้งวันหนึ่งสิ แบบตอนที่ผมไม่ได้ทำงานนะตอนนี้เนี่ยผมกำลังทำงานผมต้องพูดแต่ท่านลองมาอยู่กับผมช่วงที่ผมไม่ได้ทำงานดูสิท่านจะรู้ว่าผมการผมเป็นคนหนึ่งที่สุขุมขนาดไหนเพราะว่าเวลาผมอยู่เฉยๆอยู่กับน้องนิวอยู่กับบอสหรือว่าผมอยู่ใน ที่ของผมที่มันไม่ใช่เวลางานผมแทบไม่พูดเลย นี่คือเรื่องจริงไอ้ที่ไม่พูดเนี่ยไม่ใช่อะไรนะกำลังใช้ความคิดอยู่ บางทีก็กำลังนั่งกำหนดลมหายใจอยู่บางทีก็กำลังคิดว่าจะต้องทำอะไรต่ออยู่ บางทีก็ตั้งสติอยู่กับตัวเองอยู่บางทีก็กำหนดลมหายใจเข้าออกอยู่ ก็เลยกลายเป็นคนหนึ่งที่ผมไม่ได้บอกว่าผมสุขุมสุดยอดอะไรอย่างนั้นไม่ใช่นะมีอีกหลายคนมีอีกหลายท่านที่สุขุมกว่าผมคนที่สุขุมเนี่ย เขาจะไม่พูดจาไร้สาระมากเกินไป คุยสนุกได้ คุยเล่นได้มีความสุขได้ยิ้มได้เป็นคนน่ารักกับทุกคน พอนึกภาพไหมครับแต่ไม่ใช่ไร้สาระจนไม่ได้เรื่องไม่ได้ไร้สาระจนไม่ได้งานไม่ได้ไร้สาระจนปล่อยให้ชีวิตตัวเองเลื่อยเปื่อยไปวันๆพอนึกภาพไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะกลายเป็นคนหนึ่งที่มีศิลปะหนึ่งต้องมีความศรัทธาในสิ่งของต่างๆรอบตัวสองจงหมั่นสังเกตและพิจารณาสิ่งสิ่งนั้นด้วยสามต้องมีความปราณีต และมีอารมณ์ละเอียดอ่อนตลอดเวลาข้อที่สี่ท่านต้องเป็นคนหนึ่งที่มีความสุขุมและมีความคิดสร้างสรรค์ สัมผัสแล้วว่าปอสุขุมมาก ใครเนี่ย อัมอะไรอเมล่าใครชื่ออเมล่า ฮะ อ๋ออมราเหรออมราใช่ไหมโอเค นะครับเพราะฉะนั้นผม บอกไปแล้วนะครับในเรื่องของการรู้ในศิลปะแล้วก็ทบทวนนิดนึงนะครับทบทวนนิดนึงก็คือเรื่องของการรู้การเป็นผู้ฟังฟังแล้วรู้ต้องรู้ลึกรู้รอบรู้กว้างและต้องรู้ไกลอยากจะเป็นผู้รู้ อยากจะเป็นผู้รู้หนึ่งท่านต้องตั้งใจฟังตั้งใจฟังตั้งใจจำตั้งใจท่องตั้งใจพิจารณาและต้องตั้งใจทำความเข้าใจในปัญญาครั้งนั้นที่ผู้สำเร็จเขาถ่ายทอดให้กับเราด้วยและท่านจะกลายเป็นคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จได้จากการฟังและก็จะกลายเป็นคนหนึ่งที่มีอารมณ์สุนทรีมีความสุขมีความน่ารักมีความอบอุ่นมีความอ่อนน้อมถ่อมตนมีความนุ่มมีความสุขุม มี ชีวิตที่มันดีขึ้นและสวยงามขึ้นมองทุกสรรพสิ่งในโลกนี้เป็นสิ่งที่มันสวยงามจิตใจท่านจะสว่างท่านจะปลอดโปร่งมากขึ้นถ้าเรามีศิลปะในตัวเองนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ใครเข้ามาดูแล้วก็ฝากกดแชร์ไปด้วยใครที่จะตามมาดูย้อนทีหลังก็ฝากกดแชร์ไปอีกหนึ่งรอบพรุ่งนี้เราจะคุยถึงเรื่องอะไรเดี๋ยวดู พรุ่งนี้เนี่ยผมจะคุยถึงเรื่องการมีวินัยกับการ เขาเรียกว่าใช้ใช้อะไรกล่าววาจาคือใช้คำที่ไพเราะการใช้คำพูดที่ไพเราะ คือศิลปะในการพูดนั่นเองเพราะฉะนั้นพรุ่งนี้ผมจะคุยสองเรื่องเรื่องแรกคือเรื่องวินัยเรื่องที่สองคือศิลปะของการใช้คำพูดในวันพรุ่งนี้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ แยกย้ายและจากลาวันนี้ยี่สิบกว่านาทีแล้วที่ท่านได้มาเจอกับผมทุกวันน้องปอกฤษณะไวยฉายที่ท่านได้มาเจอกับผมทุกวันก่อนที่ท่านจะหลับตานอนขอให้ทุกท่านนอนหลับฝันดีแล้วมีโอกาสได้พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ตอนสี่ทุ่มตรง อี พี ที่ห้าแล้วพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ